สามเณรติสสะ ผู้เปี่ยมด้วยกรุณา ในสมัยพุทธกาลมีสามเณรน้อยองค์หนึ่งนามว่าติสสะ อายุเพียงเจ็ดขวบ แต่มีใจรักในการปฏิบัติธรรมอย่างแรงกล้า ได้บรรพชาในสำนักของพระสารีบุตรเถระ อัครสาวกเบื้องขวาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สามเณรติสสะตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัย และเพียรภาวนาอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อยนะคะ เวลาผ่านไปหนึ่งปี ในเพศบรรพชิตด้วยความเคารพต่อครูบาอาจารย์ดังบิดาแห่งธรรม วันหนึ่ง พระสารีบุตรผู้มีญาณอย่างรู้ได้พิจารณาด้วยญาณและเห็นนิมิตว่า สามเณรติสสะจะมีอายุสั้น จะต้องสิ้นชีวิตลงในอีกเจ็ดวันข้างหน้า ด้วยความกรุณาอันแรงกล้า ท่านจึงเรียกสามเณรมาพบ แล้วกล่าวอย่างอ่อนโยนว่า ติสสะเณรเอ๋ย ชะตากรรมของเณรจะสิ้นสุดลงในอีกเจ็ดวัน จงรีบไปลาญาติมิตร และโปรดบิดามารดาเถิด แล้วกลับมาเจริญธรรมให้ถึงพร้อมก่อนวันสุดท้าย สามเณรติสสะแม้จะยังเยาว์วัยก็ไม่ได้หวั่นไหวต่อความตาย ยอมรับด้วยใจสงบนิ่ง เอ่ยน้อมรับโอวาทครูบาอาจารย์ แล้วออกเดินทางกลับบ้านเพื่อสั่งเสียบิดามารดาและญาติทั้งหลาย ระหว่างทางนั้นเอง ท่ามกลางแสงแดด ยามบ่าย สามเณรน้อย จะได้เดินผ่านสระน้ำแห่งหนึ่งที่กำลังแห้งขอด เหล่าปลาน้อยใหญ่ต่างดิ้นทุรนทุราย ริมสระมีแต่โคลนตม และเศษใบไม้แห้งกรอบ มองดูน่าเวทนาอย่างยิ่ง สามเณรหยุดยืนมองด้วยใจเศร้า จึงรำพึงกับตัวเองว่า เราผู้มีกำหนดตายภายในเจ็ดวัน ยังปรารถนาจะทำกุศลให้สมบูรณ์ แล้วสัตว์น้อยเหล่านี้เล่า หากขาดน้ำ ย่อมถึงตายในวันนี้เป็นแน่แท้ ถึงเราจะสิ้นชีวิตเร็ววัน ก็ควรปลดเปลื้องความทุกข์ของสัตว์เหล่านี้เถิด ด้วยใจเปี่ยมด้วยเมตตา สามเณรสละใช้บาตรเล็กๆของตน ตักช้อนปลาทีละตัวอย่างประณีต อุ้มฝูงปลาน้อยจากสระตื้นไปปล่อยยังแม่น้ำใหญ่ใกล้เคียง แม้เหงื่อจะไหลชุ่มร่างผอมบาง แต่สามเณรก็ไม่ย่อท้อ ทำจนแน่ใจว่า ปลาทุกตัวได้รอดชีวิตจากความตาย ต่อไป ในป่ารกทึบ เสียงนกป่าและใบไม้แห้งบดบังเส้นทาง ขณะนั้นสามเณรได้ยินเสียงดิ้นรนดังมาจากพงหญ้า เมื่อแหวกทางเข้าไปก็พบอีเก้งน้อยตัวหนึ่ง ติดบ่วงแร้วของนายพราน มันดิ้นรนจนเลือดโชก ด้วยความเจ็บปวดและความกลัว สามเณรติสสะนั่งลงข้างๆอย่างสงบ ปลอบประโลมด้วยถ้อยคำอ่อนโยน แล้วค่อยๆปลดบ่วงแร้วออกจากกีบเท้าอันสั่นเทา รอยยิ้มแรกแห่งความหวังปรากฏบนดวงตาของอีเก้ง เมื่ออีเก้งเป็นอิสระ มันเหลียวมองสามเณรก่อนที่จะกระโดดหายลับเข้าไปในป่าลึก สามเณรยิ้มอย่างอ่อนโยน พร้อมสวดมนต์อุทิศบุญกุศลให้สัตว์น้อยนั้น จากนั้นก็รีบเดินทางไปยังบ้านของญาติ เมื่อไปถึงสามเณรติสสะได้แจ้งข่าวเรื่องการเสียชีวิตของตนให้ญาติพี่น้องทราบ ทุกคนต่างตกใจร้องห่มร้องไห้ด้วยความอาลัย พากันเฝ้ารอด้วยใจที่ห่อเหี่ยวให้ครบเจ็ดวัน แต่แล้วเมื่อถึงวันที่เจ็ด ชีวิตของสามเณรติสสะยังดำเนินต่อไปอย่างสงบสุข ไม่มีอาการเจ็บไข้หรือทุกขเวทนาแม้แต่น้อย จนล่วงเลยหลายวันหลังจากนั้นญาติมิตรก็ต่างประหลาดใจ จึงแนะนำให้สามเณรกลับไปหาพระสารีบุตรเพื่อถามไถ่ให้แน่นอนว่าเกิดอะไรกันขึ้น สามเณรติสสะจึงได้เดินทางกลับไปยังสำนัก กราบเรียนทุกเรื่องราวที่กระทำระหว่างทาง รวมทั้งการปล่อยปลาทั้งฝูง การช่วยเหลืออีเก้งน้อย เมื่อพระสารีบุตรได้สดับเรื่องทั้งหมดแล้ว ก็ยิ้มอย่างเมตตากล่าวแก่สามเณรติสสะด้วยเสียงเปี่ยมด้วยปิติว่า เณรเอ๋ย การใช้ชีวิตของเณรได้รับการขยายเวลาเช่นนี้ เป็นเพราะบุญกุศลที่เณรได้ช่วยชีวิตสัตว์ทั้งหลาย ด้วยเมตตาอย่างแท้จริง ฝูงปลาที่เณรช่วยไว้ คือเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติของเณร ครั้นเมื่อเณรได้กระทำโปรดสัตว์ด้วยใจบริสุทธิ์ พวกเขาจึงยินยอมอโหสิกรรม อนุญาตให้เณรพ้นจากกรรมหนักที่จะนำไปสู่ความตาย ด้วยอานิสงส์ของการช่วยชีวิตสัตว์และความเพียรในการปฏิบัติธรรม เณรจะมีอายุยืนยาว มีผิวพรรณผ่องใส และสืบชีวิตในทางธรรมให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สามเณรติสสะยังคงเพียรภาวนาอย่างไม่ลดละ เติบโตเป็นพระภิกษุผู้มีเมตตาบารมีสูงส่ง เป็นแบบอย่างอันงดงามให้แก่เหล่าภิกษุสามเณรในยุคนั้น ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ หากชอบเรื่องราวที่เล่า อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่นัน อย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณชอบเนื้อหาเพื่อให้เป็นกำลังใจให้พี่นันทำคลิปต่อไปค่ะ